อันนี้เป็นข้อ 25 แล้วนะครับ คณิตศาสตร์ O-NET ปี 54 เรื่องจำนวนจริงนะครับ ข้อ 25 นี่เป็นโจทย์อัตนัยให้เขียนคำตอบนะข้อนี้ 3 คะแนน นะครับอ่ะดูโจทย์เลย ถ้า A B C D เป็นจำนวนจริง ซึ่งให้อะไรมาไม่รู้รกรุงรังไปหมดเลยนะครับ ทุกจำนวนจริง x สรุปว่าถามว่า a บวก b บวก c บวก d มีค่าเท่าไหร่ เอา 4 ตัวนี้มาบวกกันนะครับ เราก็มาแก้สมการกัน เคยแก้ไหมครับ สมการแบบนี้ หลายคนไม่เคยนะครับ หลายคนเคยแล้วนะครับ เราก็มาลองดูกัน ส่วนใหญ่แล้วข้อสอบลักษณะนี้จะเป็นออกเป็นข้อสอบเข้าม.4 นะฮะ พวกเตรียมอุดมนะครับ หรือว่ามหิดลอะไรพวกนี้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบเบาๆนะครับ ไม่ยากอะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับครูจะเอาตัวนี้มาเขียนให้ตัวใหญ่ๆหน่อยนะ จะได้เห็นด้วยกันนะครับ ก็คือ x ลบ1กำลัง2นะครับ คูณกับ ax บวก b เท่ากับ cx กำลัง3ตอนนี้เราสังเกตไอ้เจ้าฝั่งขวาเนี่ย มัน x กำลัง3และ x กำลัง1นะฮะ มันหายไปตัวหนึ่งกูอยากจะเขียนให้มันเรียงสวยๆ ก็คือบวก 0x กำลัง2นะฮะ แล้วก็บวก dx กำลัง1แล้วก็บวก c นะครับ จากนั้นกูก็จะใช้วิธีการแก้สมการโดยการเทียบสัมประสิทธิ์นะครับ นึกภาพออกไหมก็คือกระจายข้างซ้ายออกมาให้หมดกระจายข้างขวาอยู่แล้ว แล้วก็เทียบตำแหน่งต่อตำแหน่ง หน้า x กำลัง3ต้องเท่ากัน หน้า x กำลัง2ต้องเท่ากัน นึกภาพออกเนาะ นึกสิ นึก นั่นแหละ นั่นแหละ ดีแล้วนะ มันจะกระจายแล้ว กระจายเลยฮะ x ลบ1กำลัง2เขาเรียกว่ากำลัง2สมบูรณ์กำลัง2สมบูรณ์เป็นไง หน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2นะครับ แล้วก็ ax บวก b เท่ากับ c x กำลัง3โทษครับ แล้วก็บวก0 x กำลัง2นะครับ แล้วก็บวก dx แล้วก็บวก c 4นะฮะ ไม่ใช่ c จากนั้นครูก็คูณกระจายข้างซ้ายนะครับ ไม่น่าเชื่อครับ บนโลกดูโลกใบนี้ บนดาวโลกเนี่ยยังมีคนคูณกระจายไม่คล่อง อยู่ม.6 แล้วนะครับ มาคูณ เอาข้างหลังไปคูณข้างหน้า ครูเอา ax มาคูณนะครับ ได้เลยครับ ได้ a x กำลัง3นะ เอา ax มาคูณพจน์ที่2ได้ลบ 2 ax กำลัง2คูณ1ก็เป็นบวก ax กันนะ จากนั้นเอา b ไปคูณตัวหน้าครับ ได้แล้ว bx กำลัง2ครูใส่ตรงนี้ครับ บวก bx กำลัง2นะฮะเอา b ไปคูณลบ 2x นะครับได้ลบ 2bx เอา b ไปคูณ1ครับได้บวก b นะครับเสร็จแล้วเราก็จับบวกกันลงมาก็จะได้อะไรครับ ax กำลัง3อันนี้กำลัง2ด้วยกันนะครับก็คือบวกด้วยเลยเอ่ยเอาสัมประสิทธิ์บวกกันก็เป็น b ลบ 2a นะครับดึง x กำลัง2ไว้ข้างนอกจับตัวนี้ด้วยกันก็เป็นอะไรครับ a ลบ 2b x แล้วก็บวก b นะครับก็เท่ากับทางขวานะฮะเท่ากับทางขวาโอเคทีนี้ครูจะโยงละนะเรามาดูการโยงกันนิดเดียวครับไม่มากไม่มาก สัมประสิทธิ์ที่อยู่ตำแหน่งสุดท้ายเลยครูเริ่มจากตัว b นะฮะตัว b ของตัวนี้นะฮะ บางคนไม่เห็น นี่คือฝั่งขวา นี่คือฝั่งขวาเห็นไหมนี่คือฝั่งซ้าย ปั๊บเราก็จับมาโยงเทียบสัมประสิทธิ์ตำแหน่งต่อตำแหน่งครับพจน์ที่ไม่มี x คือเลข4เพราะฉะนั้น b คือใครได้แล้ว1ตัวครับ b คือใคร b คือ4กูเก็บไปแล้วนะ b เท่ากับ4ตัวที่1เนี่ยครับเขาเรียกวิธีเทียบสัมประสิทธิ์นะครับไม่เคยเห็นก็เห็นซะนะ ถัดมาถ้า b เป็น4นะครับคุณมาดูพจน์ง่ายๆคือพจน์ที่สัมประสิทธิ์เป็น0 b ลบ 2a ต้องเป็น0นี่ไง b ลบ 2a ต้องเท่ากับ0ครูก็แทน b เป็น4ครับ4ลบ 2a ได้0เพราะฉะนั้น a เป็น เอาเร็วเร็วเร็วย้าย 2a มาเอา2กลับมาหาร a เป็น2ครูเก็บมาได้2ตัวแล้ว ฟังทันไหม เทียบสัมประสิทธิ์เอาอย่าบ่นอย่าบ่นเดี๋ยวดึงให้ นี่ ทีนี้ ได้ b เป็น4นะครับได้ a เป็น2เกิดจากการเทียบสัมประสิทธิ์นะครับแล้วเราต้องฝึกคูณให้แม่นๆนะ ตัวต่อมาครับตัวต่อมานะขอขีดเส้นขั้นนิดหนึ่งนะฮะ ถัดมาก็คือพจน์ไหนดีครูดูพจน์ข้างหน้าสุดแล้วกัน ที่อยู่หน้า x กำลัง3คือตัว c ที่อยู่หน้า x กำลัง3คือตัว a แต่เรารู้ว่า a เป็น2นะครับเนื่องจากว่าหน้า x กำลัง3ด้วยกัน c จึงมีค่าเท่ากับ a ถูกไหม เพราะฉะนั้น c เรามีค่าเป็น2ด้วย นี่ ทันไหม2ด้วย นะครับสุดท้ายแล้วนี่เราได้อะไรบ้างละได้ a ได้ b ได้ c ขาดตัว d d dog d dog อยู่ตรงไหนคือตำแหน่งที่3ตัวนี้เห็นไหมตำแหน่งที่3 d dog จะต้องเท่ากับใครฮะ a ลบ 2b นะฮะ a ลบ 2b เท่ากับ d งั้นเราแทนตัว a ไปเป็น2เราแทนตัว b ด้วยอะไรฮะ b เราคือ4เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราจะได้ตัว d dog เป็นเท่าไหร่เอ่ย d d d ออกมาเป็น2 4 8ลบ8บวก2ได้ลบ6เห็นไหมฮะ ครบแล้วครับ เห็นไหมง่ายๆข้อนี้ง่ายมากเลยยังไม่ทันใช้ความรู้ม.4 ม.5 ม.6 เลยนะให้นี่ใช้ความรู้ม.ต้นก็พอละ นะฮะม.3 ก็พอแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วเราก็เอา a บวก b บวก c บวก d ขอใช้สีแดงแล้วกันเป็นโซนหาคำตอบละ a b c d อะไรมั่งฮะ a 2 b 4 c 2 d ลบ6ทันไหมเอ่ย โอเคนะกูก็คิดอย่างนี้4บวก2ได้6ตัดไปคำตอบคือ2ครับเวลาตอบต้องตอบอย่างไร 2.00 นะครับแรงเงาคำตอบดีๆนะ เรียบร้อยนะฮะข้อนี้เราก็ได้มาอีกหนึ่งข้อครับอยู่ในมือเราสบายๆนะ ง่ายเนอะ ก็ต้องซ้อมทำง่ายก็ต้องซ้อมทำเป็นแนวคิดนิดนึงนะครับค่อยๆคิดค่อยๆทำ โอเคนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันข้ออื่นนะครับอดทนหน่อยนะครับตั้งใจทำให้มากๆขอให้ได้คะแนนเยอะๆไป